ทุกปัญหามีไว้ให้แก้ เป็นคำพูดของนักการเมืองท่านหนึ่ง ซึ่งอดีตท่านเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในสมัยรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ด้วยบุคลิกที่คล่องแคล่ว ตรงไปตรงมา รวมถึงการคลุกคลีอยู่ในวงการทางการเมืองมานาน ทำให้ท่านเป็นที่ยอมรับจากเพื่อนสมาชิกสภาหลายท่าน ทั้งยังเป็นแกนนำคนสำคัญของพรรคภูมิใจไทยอีกด้วย ประเทศไทยในฝันของท่านผู้นี้จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน Thaiswatch TV กับนายมานิต นพอมรบดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขต 2 พรรคภูมิใจไทยค่ะ
ครับผมจบการศึกษา คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาโยธาจาก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเมื่อปีพุทธศักราช 2520 นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ ไปทำงาน อยู่กับบริษัทก่อสร้างถนน นะครับเริ่มสายแรกก็สายบ่อพลอย ไปอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็ทำงานอยู่บริษัทก่อสร้างถนนมา10 ปี หลังจากนั้นมาก็ออกมาทำธุรกิจส่วนตัวนะครับที่จังหวัดราชบุรี จริงๆผมพื้นเพดั้งเดิมเป็นคนจังหวัดแพร่นะครับแล้วก็ จบ มัธยมศึกษาปีที่3ที่จังหวัดแพร่โรงเรียนเจริญราษฎร์นะครับและหลังจากนั้นมาก็เรียนม.4 ม.5 นะครับสมัยก่อนก็เรียกว่ามศ.4 มศ.5 นะครับที่โรงเรียนอำนวยศิลป์ จากอำนวยศิลป์ก็เอนทรานเข้ามหาลัยนะครับเข้ามหาลัยปีแรกก็เกิดวิกฤต นะครับ16 ตุลา ตอนปี1ก็เป็นปีวีรชน พอปี4นะครับ ปี4 2520 ก็รุ่นนั้นเป็นทรราช เพราะฉะนั้นต้นกับท้ายต่างกันหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ออกมาทำงานแล้วก็มาทำงาน10 ปีนะครับแล้วก็ออกมาประกอบธุรกิจส่วนตัว หลังจากนั้นก็ ไปเป็นเขยจังหวัดราชบุรีนะครับแต่งงานกับคุณกอบกุลนพอมรบดีนะครับตอนนั้น ยังไม่ได้เล่นการเมืองอะไรนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยประมาณ 2539 เนี่ย คุณกอบกุลนพอมรบดีเนี่ยภรรยาผมเขาก็ลงเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับเป็นสจ.เป็นสมาชิกสภาจังหวัดแล้วก็ เมื่อคุณกอบกุลเนี่ยเป็นนายกองค์การมหาส่วนจังหวัดเสร็จก็ มาลงสมัครสสนะครับลงสมัครสสครั้งแรกก็อยู่พรรคชาติพัฒนา อยู่พรรคชาติพัฒนาได้หลังจากนั้นพรรคชาติพัฒนาก็ยุบรวมนะครับกับพรรคไทยรักไทย แล้วก็พอหมดวาระเนี่ยครั้งที่2สมัยที่2 2548 คุณกอบกุลก็ลงสมัครสสผู้แทนในนามพรรคไทยรักไทย ช่วงยุบสภาก็มีการเลือกตั้งใหม่ การเลือกตั้งใหม่ช่วงนั้นยังไม่มีการ ประกาศผลเป็นทางการนะครับยังอยู่ในช่วงสูญญากาศอยู่ เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2549 เนี่ยคุณกอบกุล นพอมรบดีก็ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ หลังจากนั้นมาเนี่ยผมก็ มานั่งคิดว่าเอ๊ะ ในทางการเมืองเราควรจะทำอย่างไรนะครับและเราควรจะทำกิจกรรมต่างๆที่คุณกอบกุลยังค้างอยู่นะครับผมก็เลย ไปลงสมัครสสนะครับ ในปี 2550 นะครับ ในนามพรรคมัชฌิมาธิปไตยก็ได้เป็นผู้แทนสมัยแรกนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้เล่นการเมืองใดๆนะครับก็มาลงรับเลือกตั้งได้เป็นผู้แทนประมาณ 9 เดือนนะครับเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน ก็เกิดการยุบพรรคเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับอย่างที่พวกเราทราบ ในช่วงนั้นก็มีจังหวะว่าท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ ซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมให้ความเคารพนับถือท่านก็ เห็นว่า ผมพอจะมีฝีไม้ลายมือทำงาน ในด้านบริหารได้นะครับท่านก็ สนับสนุนนะครับเป็นผู้ที่สนับสนุนผมกับ ท่านอนงวรรณเทพสุทินนะครับให้ผมได้มีโอกาส ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับเมื่อปี 2500 ปลายปี 2551 ที่เกิดการเปลี่ยนถ่ายนะครับ หลังจากนั้นมาก็ทำหน้าที่ในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ประมาณ 1 ปีเศษๆนะครับ ก็เกิดช่วงนั้น มีเรื่องของ ทางกลุ่มแพทย์ชนบทนะครับในเรื่องของกระทรวงสาธารณสุขก็เลยลาออกพร้อมกับท่านรัฐมนตรีว่าการวิทยา แก้วพระดายนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ ตอนนั้นภรรยา ผมที่มีชีวิตอยู่เนี่ยก็ได้พูดคุยกันว่าถ้าเล่นการเมืองเนี่ยเราก็คงเล่นกันคนเดียว นะครับหมายความว่าคุณกอบกุลเล่นการเมืองผมก็เป็นกองหลัง แล้วเหมือนฟุตบอลนะฮะคนหนึ่งเป็นกองหน้าอีกคนก็เป็นกองหลังกองหลังก็ทำหน้าที่ทุกอย่างนะฮะคือถ้าถามว่าในทางการเมืองผมก็เป็นคนอยู่ข้างหลังเหมือนกับที่เขาบอกอะฮะ ออกแบบป้ายคิดป้ายติดตั้งป้าย ทำทุกอย่าง นะครับคุณกอบกุลก็มีหน้าที่ไป พบปะพี่น้องประชาชนนะครับผมก็มีหน้าที่วางช่วยพล็อตว่าวันนี้ไปไหนยังไงทำกิจกรรมอะไรช่วยกันทำอะฮะ แต่พอคุณกอบกุลไม่อยู่เนี่ยจากเราเป็นตำแหน่งผู้เล่นกองหลังก็ขยับมาเล่นกองหน้าแทนนะครับ ก็ถือว่า ถ้าถามว่าผ่านการทำงานการเมืองก็นานพอสมควรแล้วนะครับ ใน ช่วงปัจจุบันนี้ผมก็ทำงานในกรรมาธิการ การปกครองนะครับแล้วก็ปัญหาในท้องที่เช่นปัญหาเรื่องที่ดินที่อำเภอสวนผึ้งซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาค่อนข้างรุนแรงนะครับมีการ เรียกว่า ถึงขั้นต้องยิงหรือฆ่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรก็ตามเนี่ยมันค่อนข้างจะรุนแรงมากนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางรัฐบาลก็มีการจะ นำเสนอในพระราชบัญญัติที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับที่ดินดังกล่าวนี้และก็คงจะใช้จังหวัดราชบุรีเป็นแม่แบบนะครับว่า เหตุการณ์ที่ดินเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะจังหวัดราชบุรีมันมีทั่วประเทศนะครับที่เป็นป่าสงวนที่เป็นป่าเสื่อมโทรมและราษฎรเข้าไปยึดทำกินกันหรือว่าไปทำกินกันเนี่ยแล้วก็รัฐบาลจะต้องมีนโยบายที่จะให้ที่ทำกินกับราษฎรอย่างไรนะครับจะเป็นรูปแบบแบบไหนที่ไม่ต้องการให้มีนายทุนเนี่ยเข้ามาบุกรุก แต่ว่าเป็นสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนจริงๆเราเป็นผู้แทนเราไม่ได้ทำงานพัฒนาด้านใดด้านหนึ่ง งานสังคมก็สำคัญถูกไหมครับ ก็มีการรื้อฟื้นวัฒนธรรมประเพณีของชาวราชบุรีซึ่งเราถือว่ามีชน8เผ่าที่อยู่ราชบุรีนะครับก็ฟื้นฟูอนุรักษ์สมัยก่อนเนี่ย ผ้าทอคูบัวนะครับเป็นผ้าทอที่ขึ้นชื่อของจังหวัดราชบุรีสมัยก่อนเนี่ย หนุ่มๆสาวๆไม่กล้าใส่หรอก ถ้าใส่ไปในตลาดจะถูกว่าเป็นลาวคูบัว นะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย ภาพนั้นจะไม่มีภาพนั้นจะเป็นว่า คนราชบุรีต้องใส่เป็นเอกลักษณ์ลาวเวียงเอ่ยไทยทรงดำเอ่ยเนี่ยให้แต่ละชนเผ่าเนี่ยเขามีการนำขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีออกมาแสดง อยากจะเรียนอีกเรื่องหนึ่งอย่างที่ผมเนี่ยจะทำก็ตามเนี่ยจะทำในสิ่งที่เราสามารถจับต้องได้เช่นโครงการเด็กวัด ตอนนั้นผมมีโอกาสดำรงตำแหน่งต่อจากคุณกอบกุลก็คือประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัด ก็ คิดทำโครงการเด็กวัด ความหมายเด็กวัดผมก็คือเอาเด็กจากต่างอำเภอนะครับสวนผึ้งบ้านคาซึ่งห่างจากอำเภอเมืองเนี่ย 8-90 กิโล เวลาไปเรียนหนังสือเนี่ยค่ารถกินหมด แล้วเด็กๆก็เพลีย ผมก็ไปหาสถานศึกษาเช่นวิทยาลัยเทคนิคไว้ให้ แล้วก็ให้ท้องที่เนี่ยจะเป็น พระคุณเจ้าหรือผู้นำชุมชนเนี่ยจะดูว่าเด็กคนนี้ มีแวว นะครับ แล้วก็จะประสานให้ว่าหาที่เรียนระดับเทคนิคให้เขา ปวช. จบมศ.3 ปั๊บก็ส่งมาเรียนปวช.หาที่เรียนให้และเด็กนี้ก็อยู่ตามวัด วัดหนึ่งตอนนั้นก็ให้ไปอยู่กัน2 คน 3 คนเป็นเพื่อนกัน นะครับ แล้วเราก็ยังมีกติกา ว่า เช้ามาเนี่ยต้องถือปิ่นโต บิณฑบาตกับพระคุณเจ้ายกเว้นช่วงสอบอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็หิ้วปิ่นโตเดินตามท่านไปแหละ นะ อาหารไม่ต้องห่วง3 มื้อเหลือเฟือ นะครับแล้วก็บางแห่งเนี่ยก็จะให้เด็กวัดเหล่านี้เนี่ยหัดทำหน้าที่เป็นพิธีกร เช่นที่วัดเนี่ยเขาจะมีงานประจำก็คืองานสวดพระอภิธรรม เด็กเหล่านี้ก็จะหัดทำหน้าที่เป็นพิธีกรอาราธนาศีล นะครับ เจ้าภาพช่วยเงินมาเนี่ยหลวงพ่อก็จะเก็บตังค์ไว้ แล้วก็ให้เป็นเบี้ยเลี้ยงไปโรงเรียน นะฮะโครงการที่ทำมาเนี่ยถามว่าได้ผล 25% ก็พอใจครับ4คนได้1คน ที่สามารถที่จะเรียนจนจบเราลองคิดจากจุดเล็กๆเนี่ยถ้าเราทำไป ทุกจังหวัดมีเด็กวัดไปอยู่ตามอำเภอเมืองอะนะ อำเภออื่นๆเราต้องยอมรับบางแห่งห่างไกล 80-90 กิโลเนี่ยเด็กเนี่ยถ้าเราหาที่เรียนให้เขามีทุนมีไอ้ที่พักที่อะไรเนี่ยมันก็จะทำให้รุ่นพี่เสร็จก็มีรุ่นน้องต่อถูกไหม รับช่วงกันมาเรื่อยๆ การพัฒนาเนี่ยมันจะต้องไปทุกด้าน เราชอบมองกันว่า บ้านเมืองเราเนี่ยพัฒนาในรูปแบบตาม ฝรั่งภาค ตะวันตก ความเจริญแต่เรามีของดีเนี่ยเรามาผสมผสาน กับความเจริญของทาง ตะวันตกทางฝรั่งเนี่ยมันไปกันได้ถูกไหมเรามีความเป็นไทยเรามีวัฒนธรรมคนไทย เราต้องอย่าลืมนะครับคนไทยเนี่ยไปอยู่ที่ไหนเนี่ย ถึงแม้จะอยู่ที่ไหน ในโลกเราเนี่ย วัฒนธรรมคนไทยมีอยู่ตลอดวัฒนธรรมคนไทยคืออะไรคือความเอื้อเฟื้อ ถูกไหมฮะฝรั่งไม่มี บ้านเราเนี่ยถึงแม้ว่าสังคมเมืองกรุงเนี่ยข้างบ้านบางทีมีแกงก็ต้องไปยื่นให้กันถูกไหมแต่ถ้าต่างจังหวัดนี่โอ้มีกับข้าวมีอะไรปันกันละถูกไหมคุณให้ผมผมให้คุณมันเป็นวัฒนธรรมอ่ะ ผมคิดว่าคนไทยในฝันผมเนี่ยผมอยากจะเห็นภาพของคนไทยในฝันคือเราผสมผสานกับความเจริญ มีความเอื้ออาทรกัน นั่นเป็นสิ่งที่ อยากจะเห็นนะครับ หลักการทำงานหรือคติในการทำงานของผมก็คือปัญหามีไว้ให้แก้ นี่คือสำคัญที่สุดฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเราเป็นคน เห็นปัญหาแล้วเนี่ยกระโจนใส่เนี่ยมันเหมือนอะไรครับมันเหมือนกับเราเรียนหนังสือ ถ้าวันหนึ่งเรามีการบ้านที่คุณครูให้เนี่ยวันละ20ข้อ เราทำเสร็จ20ข้อ เราจะไม่มีปัญหาค้าง เพราะฉะนั้นเราจะอยู่ฝ่ายบริหารอยู่ฝ่ายนิติบัญญัติหรือฝ่ายยิ่งเป็นสสเนี่ย ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาหาเราเนี่ยเราแก้ให้เขานี่จบเลย อย่างผมยกตัวอย่างนะครับลูกเขยเนี่ยไปผ่อนมอเตอร์ไซค์เสร็จปั๊บ ปรากฏว่า ไปขี่แล้วเนี่ย เงินผ่อนไม่พอเงินผ่อนไม่พอทำไงครับเอารถมอเตอร์ไซค์ไป เข็นไปคืนร้านค้านึกว่าจะหมดแล้วไม่ใช่นะครับเขาคิดค่าเสียหายเขาฟ้องเรียกค่าเสียหายอีก 40,000 กว่าบาท 40,000 กว่าบาท ลูกเขยไม่รับรู้ทำทองไม่รู้ร้อนเขาไปล่อ ลำดับต่อไปคืออะไรคนค้ำแม่ยายเป็นคนค้ำ แม่ยายไม่มีเงินฝากบัญชียึดที่ขายทอดตลาด มาหาผม ผมถามว่ายึดข้อหานี้เป็นเงินเท่าไหร่ 40,000 กว่าบาทผมบอกเอาอย่างนี้ลูกเขยตัวนี้ทำงานอยู่ที่ไหนทำงานขับรถทัวร์ให้เอกชน ผมคุยกับเฒ่าแก่เขาเลยว่าคุณ ช่วยจ่ายสำรองคืนให้เขาไป ผมก็โทรหาบริษัทรถ มอเตอร์ไซค์ที่ขายรถมอเตอร์ไซค์เงินผ่อนท่านช่วยลดดอกได้ไหม ผสมกัน แล้วก็ทำงานใช้หนี้บ้านจะได้ไม่ต้องถูกยึด เราคิดให้เขาแค่นี้ มันดูเหมือนง่ายถูกไหมฮะแต่สำหรับคนที่เขา ถูกฟ้องเนี่ย มันยากมหาศาล บางครั้งปัญหาเขาหนักสำหรับเขาแต่สำหรับเรามันไม่ยาก เราแก้ให้เขา เขาสามารถใช้ชีวิตได้เยี่ยงปกติ ถามว่า happy ไหม มีความสุขกันทุกฝ่ายถูกไหม ในทางการเมืองนี่นะครับ ผมจะถือว่า วันนี้เรามีหน้าที่เราทำให้ดีที่สุด แล้วนักการเมืองเนี่ยจะถูก มองจากสังคมอยู่เสมอว่า เวลาทำอะไรก็ตามเนี่ยอยากจะทำเอาหน้า อยากจะทำเอาคะแนน แต่ผมไม่เคยคิดอย่างนั้นนะครับ ทุกอย่างที่คุยมาตั้งแต่ต้นเนี่ยทำเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าต้องมาลงให้ผม ต้องมาลงคะแนนให้ผมไม่ต้อง แต่ถามว่าทำเพราะอะไรทำเพราะใจรัก ทำเพราะอยากทำ ตอนผมจบใหม่ๆผมก็มนุษย์เงินเดือน จบใหม่ๆเป็นวิศวกรเนี่ยได้เงินเดือน 3,500 นะปี 2520 ตอนนั้น ราชการได้ถ้าจำไม่ผิด 1,750 ได้เงินเดือน 3,500 เราคิดอย่างเดียวถ้าเราทำอะไรดีเนี่ยสิ่งที่จะดีกลับมาหาตัวเรา ถ้าเรา ทำไม่ดีสิ่งไม่ดีจะหาตัวเราเช่นเราดื่มเหล้าเราก็ได้สิ่งไม่ดีเข้ามาตัว มันก็ทำให้ร่างกายเราสุขภาพไม่ดีถูกไหมเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า ถ้าเรา ทำดีคิดดีสิ่งเหล่านี้ก็จะย้อนกลับมาหาชีวิตเรา